ในอำเภออินบุรีตำบลทับยาหมู่สี่ วัดโคกงูค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ต้องมาค่ะ เราต้องมาค่ะ วันนี้เหมาะมากๆเลย ที่จะมาไหว้หลวงพ่อเอมนะคะ อีกสองวันอาจจะมีดวงดีอาจจะโชคดีนะคะ หลวงพ่อเอมช่วยลูกด้วยนะคะ และเห็นว่าวันพรุ่งนี้ค่ะ คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นมหาชนมาที่นี่กันเยอะแยะมากมาย เพราะขนาดวันนี้ก็ยังมีคนมาจากต่างจังหวัดจากชัยนาทจากกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็มีคนมาไหว้มาห่มผ้า พระพุทธรูปหลวงพ่อเอมของเรา มีขายลอตเตอรี่ให้โชคด้วยนะคะ ท่านผู้มีเกียรตินักท่องเที่ยว คนแถวนี้คนใกล้เคียง ก็เป็นอีกหนึ่งจุดอยู่ในความสนใจของนักท่องเที่ยวในปัจจุบัน วัดโคกงูกลางทุ่งนา หมู่สี่ตำบลทับยาอำเภออินบุรี สิงห์บุรีค่ะ มากันค่ะ มาไหว้พระกันค่ะ
เลขที่ออกตัวแรกได้แก่ สองกะถูกแล้วอ่าต่อไปเลขที่สองได้แต่
เราต้องใส่เข้าไปอีกเผื่อมันจะได้ซ้ำ
เออ เย่สองเจ็ดเจ็ดสองงวดนี้ค่ะ พี่ ก็เลขรถพี่
เคยมาหลายปีแล้วเนาะมันรกๆล้างๆ เออนี่จริงๆด้วย เป็นน่าจะเป็นอะไรนะ สิ่งที่ คนที่เขามีจิตศรัทธาไหม
ใช่ครับใช่ครับ
กันนะคะ
ครับ
ก็พญานาคก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งอยู่แล้วเรื่องของโชคลาภนะของคนไทย
ครับเมื่อก่อนตำบลทับยาเนี่ยเป็นตำบลที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำจะท่วมตลอดทุกปีครับนะครับมันก็จะขึ้นมาอาศัยอยู่บนนี้เป็นที่มาของคำว่าโคกงูครับ
อ๋อ
ครับ
อาจจะเป็นได้คนสมัยก่อนมากันมาวัดพระก็เจอ
เจองู
ก็เลยไม่รู้เรียกว่ายังไงเรียกว่าโคกงูวัดโคกงูไปซะ
ใช่ใช่ ผู้ใหญ่รู้ไหมครับว่าหลวงพ่อเองโคกงูเนี่ยสร้างในสมัยไหนครับ
น่าจะต้นต้นรัตนโกสินทร์
อืม พอจะมีประวัติคร่าวๆไหมครับเผื่อคนที่มาสักการะเนี่ยจะได้ทราบที่มาที่ไปของหลวงพ่อเอม
นะคะที่เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมานะคะ ก็คือมีตา ตานุ่มนะคะเขาเป็นคนเลี้ยงช้าง แล้วเขาก็มาเลี้ยงช้างที่เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ปั้นพระขึ้นมาค่ะ เป็นหลวงพ่อเอมที่เราสักการะกันมาเนี่ยค่ะ ต่อมาเรื่อยๆนะคะ
ชื่นชอบตัวเลขนะครับชื่นชอบคณิตศาสตร์นะครับเมื่อก่อนเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เล่าว่าให้มองที่แก้มของหลวงพ่อนะครับทั้งแก้มซ้ายและแก้มขวานะครับ ดวงใครดีนะครับก็จะเห็นตัวเลขนะครับสำหรับเอาไป เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับอันนี้
ค่ะนะคะ ท่านที่สนใจตัวเลขนะคะ ยิ่งวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยิ่งจะเยอะมากคนเยอะมากนะคะ ลองมาดูนะคะ
ครับเราก็อยู่ที่บ้านวัดใหม่หมู่ที่สี่ตำบลทับยานะครับอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะ ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป